สวัสดีทุกคนคลิปนี้จพาทุกคนมายที่สถานีรถไฟธนารนักเราซึ่งตอนนี้จะเป็นสถานีรถไฟลาวไทยทุกคนซึ่งจะเป็นสถานีทำอิฐท,ที่มาสร้างอยู่ในสปปบาวเราเนาะซึ่งเมื่อกี้เราได้สอบถามไออ่าพนักงานเพิ่นแล้วว่ารถไฟเพิ่อนออกมาแล้วจากทางฝั่งไทยเนาะก็คือจะเป็นรถไฟขบวนแกสินค้าเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่ง ภายในซานี่เขาเพิ่นหลักกัสิท่าบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นว่ารถไฟสินค้าเพิ่นจะมาจอดเวลาจังหวงซึ่งเมื่อกี้เขาเริ่มได้ยินไอ้ปุตตีกระแลงทุกคนเดี๋ยวเขาเขาเพเดี๋ยวเขาไปบ้งนกำกันเนาะฝ่าว่าเขาเริ่มได้ยินเสียงพุ่นตีกระแลงเลยฝ่าวี๋ย่าไปบ้านกันเลยทุกคนตอนนี้รถไฟมาแล้วบอเห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาหลายตู้เติบซึ่งเพิ่นจะมีการจอดยู่นี่ได้เพราะเห็นปุ่นตีกระแลงอยูน่นะเพราะว่า เมื่อกี้เขาได้ไปสอบถามไอ้เพื่อนครั้งนี้เลยรดีตอนนี้เห็นปะเห็นหัวรถไฟแล้วจะเป็นสถานีรถไฟทางแล้งเนาะจังตามป้ายที่เราอ่านอยูา่าัฮนลั็จะเป็นันสถานีที่ว่าอา่าทางประเทศไทยเพิ่นได้ช่วยเหลือเนาะตั้งแต่หมดแหละผูได้หลายปีแล้วสำหรับสถานีเนาะสถานีตน,นี้ซึ่งว่าก็รช่วงหนึงกามีการปิดให้บริการไปก่จะมีแต่รถไฟขบวนแกสินค้าที่เพบนได ยังให้บริการอยู่เนาะตอนนี้จะยุ่ใกล้กับเขตท่าบกท่านาแลงทุกคนกครบผตอนนั้นจะเป็นเขตอ่าจะเขตโลจิสติกหรือว่าเขตท่าบกท่านาแลงซึ่งรถไฟขบวนแก้สินค้ามันจะมาจอดอยู่นี่เนาะอันนี้มันรถไฟขบวนแก้สินค้าจะมีตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้สีขาวเนาะจะมี 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ตูหนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ห้าหกเจ็ดแปดตู้ทุกคน ทองเที่ทยวไทยนี่จะเป็นมองสารสลาเนาะถ้าว่ารถไฟบริสาทมามันก็จะจอดอยู่นี่แหละในเมื่อก่อนแต่ว่าปัจจุบันนี้มันจะมีรถขอโทษเราจะมีสถานีตัวใหม่ที่กําลังสร้างอยู่ก็คอือยุ่บริเวณบ้านคําสว่านนั่นเองสถานีตัวน,นั้นจะเป็นสถานีที่เพิ่สร้างขึ้นใหม่หละกัในใหญ่หลายทุกคนมีทุกอย่างอยู่ยังครบครวนเลยเแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะพัน,นด้เปิดให้บริการเนาะผู้เสี่ยงดังายทุกคน อันนี้เปนเสียงรถไฟอันนี้มันขนาดว่าเฮาไซใหม่ได้ไหมใหม่มันจะตัดเสียงลบก่อนได้กันยังได้ยินเสียงน็ทางดังอยู่เนาะรถไฟเราไทยจะมีขนาดอยู่ประมาณขนาดล่างอยู่ประมาณ1เมตรเนาะมันจะไปจอดอยู่บริเวณพราแหละเขตท่าบอกลาแรงหรือว่าเขตโลจิสติกส์เพื่อที่จะเอาสินค้าผ่านเรียกว่าผ่านระบบอ,อยู่ในเขตโลจิสติกส์เนาะ เาจจะไปเสียบวัสดียังต่างๆแหละตามขั้นตอนของเพิ่นเดี๋ยวจังน้อยเราจะพาทุกคนขึ้นไปทายอยู่บริเวณเขตท่าบกท่าแรงเนาะเพราะว่าน,นี้ก็เป็นการมาทายให้ทุกคนได้เห็นอันนี้ก็จะมีพนักงานเพิ่นประจำอยู่นี่ทุกคนสวัดีเฮาท่ามาเพิ่นก็นาถาือว่าเพิ่นก,นกนเนก,ก่างนานในชให้ก็เลยโชคดีเนาะเดี๋ยวก็ได้ทำรอ,อบิ่งสหาตัวเก่ามันเป็นอย่งไดนะ ในทุกคนบริเวณนี่จะเป็นมองกวดวีซ่าในเมื่อก่อนจะเป็นบอนด้านกวดวีซ่าแหละกวดคนเข้าเมืองเนาะก็มีพนักงานก็จะก,กันมีคนครอบครัวก็จะเอาก็จะจอดนะเดียวจอดนี่เนาะแล้วไปเอาเอาสินค้าลงยี่ถึงม,มือเลย่นวะเอ่อโอ้เอาเอกสารลงยี่นี่แหลกะก็ไปพุ่นเนาะ น่ยุกคนทำบารอเบิร์กคนป้องให้บริการขาวเปล่อกนามงคลมงอลจะเป็นสา,ารนีน้อยแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นปรปับปรุงเป็นสา,า,า,งงานี้ท้องถังแงะเรา้ทุกคนกระบวนปรับปรุงสร้างใหม่นาะสร้างใหม่อยู่เขตบาลคำาสวาทนั่นเองกักกันพืชและสัตว์เนาะแต่บนนี้จะเป็นแน่นอนแหละเวลาคนเข้าออกหรือว่าเป็นสินขาต่างๆจะต้องมีการตรวจสอบผ่าน ด่านภาษีต่างๆละ่ะอู้เหบอกลัวจะถึงทุกคนเพร,ร,ราะเมื่อกี้เาถามไอ้่นว่าเิ่นมีการจอดเอาเอกสารลงแล้วเพ่นกลับไปหมดแหละเอาสินค้าไปเขาเขตท่าบออกท่าแรงเพราะว่าระบบอาเขตโลจิสติกหรือว่าเขตท่าบออกท่าแรงนี่จะเป็นเขตเอาน่าเป็นด่านสากลสินค้าสินค้าที่จะเข้าจะออกสอบปบลาราเขาต้องมาผ่านอยู่นี่ก็คือรถไฟลาวไทยมันจะมาจาก ทางฟังไทยโดยข้ามความมิตรภาพเราถ่ายเฮงงมาเนาะแล้วก็สินค้าอื่นถ้าว่าเป็นรถบรรทุกสินค้าก็คือกันจะต้องได้เข้ามาพานเขตอ่าทบกท่าแหลงนี้เพราะว่าจะเป็นด้านสก,กุลสินค้าถ้าว่าสินค้าจะเขาจะออกคือเขาได้บอกบางกีเนะเเาะใเทางได้ให้เบิ่งถ้าว่าเป็นรถบรรทุกทุกคนมันจะขึ้นเป็นอันสะพานเราเป็นขั้วนี่เพเื่อเชื่อมต่อไปสู่อ่า ว่ามีตาภาพเราไยแห่งที่หนึง่งเพื่อที่จะข้ามไปทางฝั่งไทยเนาะแต่ถ้าเป็นรถไฟกเรียนตามรางนี่แหละคือเที่ยวเ,เที่ยวนี่จะเป็นาารางรถไฟรางรถไฟลาวไทยขนาดนั่งแมตรเนาะทุกคนก็ทีประมาณนี้สำหรับอยู่ในสถานีเนาะโอเคอทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปเพื่อะจะพาทุกคนไปถ่ายบริเวณที่รถไฟเพ่นจอดเพ่นเอาสินค้าลงเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ทุกคนตอนนี้เามาอยู่ทางด้านค้างของอ่าเขตโลจิสติกหรือว่าด้านส่งสินค้าท่าบกท่าแหลงแล้วนะตอนนี้อาเช่นว่าเพิ่นมีอันนั้นทุกคนรถเขนแบบยกตู้คอนเทนเนอร์ไปเป็นตู้เลยนะจะมียู่สองอันแต่าที่เขาเห็นการตอนนี้เป็นของอ่าเขตท่าบกท่าแหลงนี้เนาะตอนนี้ให้เห็นหัวหัวรถไฟก็คือเปแล้วคนเคลื่อนทุกคนคือชิมันเอาตู้คอนเทนเนอร์มาลงแล้วมันกลับไปน่าจะ เอาตัวตัวคนในเนอร์ที่เป็นสีฟ้ากับฟังไทยหรือบอเนาะอันนี้ครบนใจทุกคนซึ่งเข้ามาโชคดีทุกคนถั้าบิทธมว่มาตั้งใจจะมาถ่ายรีวิวสถานีให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่ามาพอดที่เห็นอ่ไอพนักงานเพิ่นแจ้งว่าจะมีรถไฟมาเขาก็เลยเปลี่ยนมาถ่ายรถไฟให้ทุกคนได้เห็นนํากันนะเพราะว่าหลายคนอาจจะบอเคยเห็นสาหรับอรถไฟ ลาวไทยหรือว,ว่ารถไฟแกสินค้ามาจากทางฟังไทยนั่นเองเนาะช่วงนะคลิปรีวิวสถานีเขาเคยลงอยู่ในช่วงปีการนี้ทุกคนเขาเคยรีวิวแล้วสำหรับสถานีรถไฟลาวไทยตัวธนาแรงเนาะซึงในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นมอนตีร์เนยนเอกสาร่าสินค้าเท่านั้นเพราะาสถานีผู้โดยสารจะหย่าไปอยู่เขตอ่าพวกอะไบานคำสวัสดิ์คือสถานีตัวใหม่ที่บนในซาขึ้นมาใหม่เนาะ เอาเห็นรถเข็นมันเกี่ยมยกวนเว่โบนีใจเพื่อนอยังรอทานอย่างเนาะแล้วทุกคนเป็นไปตามคาดที่เฮาไดวอลในบองต้นก็คือเพื่อนแกมาแต่ฝั่งไทยก็คือจะเป็นตูส้สีขาวเนาะเพื่อนเอามาจอดนี่แล้วเพื่อนเอาหัวเพื่อนเตาก็คือเพื่อนจะเอาหัวหรื <c oughs> อว่าก็จะห่ออย่างว่าหัอคอห่อมาหัวรถไฟกันแล้วเนาะก็คือมั่นจะลากเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นสีฟ้าข้ามกลับไปฝั่งไทยเนาะ แึ่วากลับมาส่งสินนขาทางฝั่งลาวแลวกเอาสินนขาจากทางฝั่งลาวข้ามไปฝั่งไทยอีกเท่านึงเนาะถือว่าพุา่นมาแบบบุเสียเทีเท่ยวเนาะมาสินน้ามาส่งก็ได้สินค้ากลับประมาณนี้ค็จริงื้อนี้เฮาบ่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นรถไฟทุกคนแต่ว่าโชคดีเขามาก็ได้เจอรถไฟที่ว่าเป็นเทอือทําิดที่เราได้มาเห็นรถไฟลาวไทยที่ว่ามันเล่นแบบ สรงสินค้าแบบปกติใช่ไีมนะเพราะว่าบ้านมาเนาะฮ่กงาบอเห็นจักเท้ามีแต่เห็นแต่รถไฟลาวจีนที่เขาได้มักไปเบิ่งเนาะแต่ว่ารถไฟลาวไทยเป็นยอดนิยมที่เขาได้มาเห็นล่ะกันในไทยทำให้ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้เขาเห็นว่าพกงานกำลังน่าจะเป็นกำลัง,กลง,กลงเกาะต,ตัวลาวโตใสหัวรถล่ะกันน่าจะเป็นกำลังสลับรางเพื่อที่เตรียมจะเลียนเนพราะว่เมมาเมื่อกี้เขาเห็นเพิ่อนลากรอบนึงเราลากไปทอด บริเวณประตูอะไรประตูโคง้งทางเข้าของเขตโลจิสติกเนาะกัแล้วเพิ่กระถ่อยกลับมาน่าจะเป็นเพิ่สลับรางเพราะว่าเมื่อกี้มันมันจะมีเป็นอันเป็นรางเปล่าไาลนะทุกคนเป็นางเปล่าบ้างเงียๆแล้วตอนนี้เห็นว่าเพิ่นเอารางเปล่าออกแล้วจะมีแต่รางที่มีตู้คอนเทนเนอร์อย่องเท่านั้นที่เพิ่นจะเอากลับทางฟังไถ่เนาะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี้สะดวกสบายได้แล้วสลับรถไฟแล้วเรือ่อระบบการขนส่งผ่านทางรถไฟเนาะก,ก็คือ ในช่วงวันทีหนึ่งก๊อตกดที่ผ่านมานี่พนก็ได้มีเปิดนําใส่จุดเชื่อมต่อรถไฟลาวจีนหารถไฟลาวไทยก็คือจะอยู่บริเวณทางด้านเทิงฮนจะอยู่อ่าคามขาั้วตูที่เขาเห็นใกล้ๆผลไปจะอยู่บริเวณนั้นเลยซึ่งิ่นเทดเชื่อมต่อมาจากรางรถไฟลาวจีนอ่าระยะทางประมาณ2.8กิโลเมตรขณาจ่้บุพเพเนะทกกคกนเอากับได้ท่ายทําทำให้ทุกคนได้ เบิ้งแล้วสลับจุดสัมตอรถไฟลาวไทยกับรถไฟลาวจีนถือว่าเออเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญของสบปปลาฮากได้ซึ่งตามเป้าหมายที่เพื่อนได้วางไว้ก็คือเขตท่าบกท่าแรงหรือว่าด่านสะกลสินขาท่าบกท่าแรงนี่แม่นเพิ่นจะเอว่าให้เป็นจุดเปลี่ยนสําคัญก็คือจะให้ลาฮอกลายเป็น ศูนย์กลางคนทรงสินค้าระหว่างประเทศหรือว่าระดับเอเชียหมดละทุกคนเพราะว่าเนาะปัจจุบันนี้ก็คือที่ยฮู้สินค้าจากจีนจะมักแีลนมาผ่านเาเขาหล่นขางลาหลาลแล้วเนาะแต่ที่คือที่เขาเห็นมีหลายคอมเมนต์อยู่ทางโลกโซเชียลนะว่าลราเขาจะกลายเป็นทางผ่านเนาะอันนี้มันแน่นอนแล้วล่ะทางผ่านกันเป็นเป้าหมายที่่นอยากให้ ลาเป็นทางผ่านของสินค้าต่างๆอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนถ้าว่าสินค้าหรือว่าสิ่งใดก็ยาที่มาผ่านประเทศเฮาก็ต้องได้เสียภพราะสี่ตามหลักการตามระเบียบของประเทศเฮาแล้วก็จะมีรายรับเข้าประเทศหลายเนาะอันนี้ก็ถ้าว่ารถไฟลาวจีนกับรถไฟลาวไทยเสื่อมต่อกันคือในปัจจุบันแล้วก็จะสะดวกสบายขึ้นหล้ยเนาะเพราะว่าในเมื่อก่อนนะถ้าว่าจะมีการ เชืนอยสินค้าจากสถานีรถไฟลาวจีนมหาสถานีรถไฟลาวไทยนี่ยุ่งยากหลายทุกคนก็คือพ้นจะต้องในเอาสินค้ามาลงอยู่สถานีสินค้าเวียงจันใต้ของรถไฟลาวจีนแล้วเอาสินค้านั้นใส่รถบรรทุกมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟลาวไทยอยู่เขตตบกทาแหลงนี่เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้พ่นด้เหตุจุดสำคัญมอห์ต์พีแล้ว จบรยุ่งยาบบริมีขั้นตอนยุ่งยากคือเก่าแล้วก็คือสัมภารรถไฟเราจีนแล่นขึ้นมาจอดอยู่บริเวณนั่นแหละแล้วเพอจะมีนี่รถยกรถเขอนแบบนี้ยกไปตู้คอนเทนเนอร์หล้วก็ไปวางส่ล่างรถไฟหรือว่าวางส่อนมองอันรถไฟเราไทยฮนะเลยหรือว่าสินค้ามาจากไทยจะไปจีนบริังจีนไหก็สามารถมาจอดนี้ลลารถ ไฟเราจีนพอดีกันมาจอดเนาะก็สมารถยกจากล่างรถไฟเราไทยไปหารถไฟเราจีนในสะดวกสบายทุกคนว่าจำเป็นต้องใช้เวลาหลายเมื่อในการเที่ยวไทยสินค้าในคือแบบในเมือก้อนเนาะเกว่าการให้มันสะดวกว่องไวขึ้นได้หลายเตอรพันละเนาะจากปรด้ยุ่งยงงากเรื่องการขนส่งโอ้ให้ให้มีรถติดในตัวเมืองอีกคือในเมือก้อนเนาะทุกคนเกิดว่าเป็นอีกอันนึงที่เราได้มาไทายทำให้ทุกคนได้เห็นในเมือ่อนี่เกิดว่า เป็นรถไฟลาวไทยที่ันได้บรรทุกสินค้ามาจากทางฟังไทยเนาะเที่ทยวไทยอยู่ตอนนี้จะเป็นเขตท่าบกท่าแหลงเด้อยทุกคนท่าบกไทยอย่างบโบกงเนาะบริเวณนั้นจะเป็นบริเวณประตูโค้งของคน,นจึงจะเข้ามาหมดแหละถ้าว่าเป็นรถบรรทุกเนาะถ้าว่ามาแา่ฟังไทยจะข้ามมาจากความมิตรภาพลาวไทยอย่งหนึ่งแล้วคนจะเขาเอาสินค้าเขามันก่อนก่อนที่จะมีการจัดการเรื่องภาษีอย่างต่างแล้วค่อยเอาสินค้าออกเข้าไปจำหน่ายให้ประชาชน เราประกอบการต่างๆเนาะแต่ว่าถ้าว่าเป็นรถไฟกะข้ามส,สะพานหรือว่าข้ามขวาวมิตรภาพเราถ่ายท่งที่หนึ่งกันเกักนเนาะซึ่งปัจจุบันนี้มีแต่ทางเดียวแต่ในอนาคตเขาก็เห็นข่าวเพิ่นจะมีแผนที่จะสร้างขั้วล่างรถไฟแบบให้มันเป็นขนาดซํำรถไฟลาวจีนเลยข้ามไปทางฝั่งไทยเนาะอันนี้ก็ติดตามเบืองนากาะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้มาฮอตจุดนี้กับฝากทุกคน กดไลค์กดซับสไครป์ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้เ็คคลิปต่อไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเราจะไปเฮ็ดเป็นคลิป update. อัปเดตสถานีรถไฟลาวไทยระยะที่สองอยู่คำสวัสด์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะตั้งแต่ผี่ไปซึ่งอาจจะถ่ายเป็นบากส่วนบางตอนคือเพระาะไม่อาจจะถ่ายมุงที่ว่ามีทางตัดผ่านกับทางรถไฟก็คือเราจะพาทุกคนไปเบิ้งว่าปัจจุบันนี้เพิ่นมีการเกี่ยมแนวกันทางมีการเกี่ยม ไฟอำนาจแลื่ไฟเตือนสัญญาณอันตรายแล้วบ่เพราะว่าสถานีที่เฮาได้ไปไายในเมื่อก่อนมันที่ว่าเกือบสําเร็จร0อยเปวเซ็นแล้วเฮาถามไอ้พนักงานเมือม่อกี้เิ่นกด้ให้หู้ว่าอีกบ่ดนเนาะมันจะเปิดนาใส่แล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่พันยังอ่าปรึกษาหลือกันอยู่ว่าสิี่าจจะไดนสิเฮ็ดจะไดนสิในขั้นตอนนั้นแหละเพราะว่าในรถไฟเราจีนก็ขอโทษเนาะในสถานีรถไฟเราไทยตัวน,นี้มันจะเป็น เกินว่ารถไฟข้ามประเทศเนาะจะมีระบบอ่าตรวจสอบคนเข้าเมืองก็สอบบีซ่าเอกสารยังตั้งอะไรเนาะจะอยู่ทางในสถานีเลยเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะขอปิดซัมนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าว่ามียังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมีอย่างที่เอาเบาไปค่อนข้างเก็คืการจต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าทุกคนตอนเปิดคลิปเบื้องต้นคลิปท่าฟ้าเปิดก็คือเฮาย่าน ยานที่ว่าเจ้าบะฮันไดยให้รถไฟเรับก็เลยฮิปเป่าเปิดคลิปปุ๊บป,ปั๊บเลยนะเพราะว่าไอ้มันเตือนว่าโอ้จะมีรถไฟมามด้วยเรับก็เลยฮิปเปิดคลิปนะโอเคเขาปิดคลิปท่านี้แล้วทุกคนไปแล้ว